ขอย่อมือประนมน้อม ให้ใส่ซองพอมองเห็น พอได้เป็นแสงไฟสว่างมาให้พอหู เอาเสียงลำมามวนถนอมคุณของพวกท่าน ซอยเจ้าภาพลำในงานพิธีบุญคึกคืนสำล้านไว้ให้ให้มวลยิน พอศรัทธาทุกทุกท่านที่มาซอยในกองบุญ ลาทุนปัจจัยแบ่งปันทานในการนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้คู่ย่ายสมกับคู่ย่ายแตนมาล่ำแอล่ำแอนมาฝึกซ้อมก่อนล่ำค่ะพี่น้อง มาฝึกซ้อมก่อนล่ำบัดที่นี่อยู่บ้านคุณยายแตนบัดที่นี่พ่อ ซ้อมแล้วแล้วสิเมื่อบ้านก็เลยแม่ทำคอนเทนต์อย่าลืมเด้อหมอลำคณะ เพชรหางมอง เพชรหางมองเด้อพี่น้อง เชียร์บางว่าแน่เด้อ